เข้าสู่ช่วงการพูดคุยสายสดนะคะ รวมไปถึงตอบคำถามทาง SMS ที่เกี่ยวกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ ยังคงอยู่กับเตยและอาจารย์ธนวันค่ะ เดี๋ยวเบรกนี้นะคะอาจารย์เราจะมาเริ่มกันที่ SMS ก่อนค่ะ มีหลายคนส่งเข้ามาถามเยอะแยะมากเลยค่ะ ถามเข้ามาค่ะว่าบ้านตรงข้ามนับถือพญานาคติดรูปพญานาคเป็นวังนาคาเลยค่ะ ตรงข้ามกับเราจะเป็นอะไรไหมคะ
คือยังไงคือบ้านเราเหรอครับ
บ้านตรงข้ามค่ะเขานับถือพญานาคแล้วก็ติดรูปพญานาค
อือฮึ
ตรงข้ามกับบ้านเราจะส่งผลอะไรกับบ้านเราไหมคะ
ติดรูปพญานาคถ้าเป็นแค่รูปอย่างเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรูปปั้นเลยพญานาคขึ้นมาหันมาตรงข้ามบ้านเราเนี่ยเกิดเรื่องเลย
ค่ะ เกิดเรื่องยังไงคะอาจารย์ถ้าสมมุติว่าเป็นในกรณีที่เป็นรูปปั้นเลย
เกิดเรื่อง คือมันต้องดูอีกว่าไอ้ที่รูปปั้นของเขาเนี่ย หันมาทางบ้านเราเนี่ยมันปลุกเสกแล้วหรือเปล่า ถ้าผ่านปลุกเสกเบิกเนตรมาเรียบร้อยนี่ทันทีเลยครับเหมือนกับบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับแบงค์
อืม ที่เป็นรูปครุฑ
ที่มีรูปครุฑเนี่ยคือคุณทำมาหากินอะไรคุณก็ทำไม่ขึ้นเพราะนกตัวนั้นคอยกัดกินคุณตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่ก็เหมือนกันครับแต่นี่อาจจะ
อันนี้เตยคิดว่าน่าจะเป็นรูปปั้นเลยนะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าอย่างกับเรากับวังนาคาอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเป็นถึงขนาดนั้นน่ะอันนี้หนึ่งอย่างแรกเลยคุณจะทำมาหากินไม่ได้ละเพราะเขาจะคอย
ค่ะ
ดูแลกัดกินทุกอย่างของคุณอยู่แล้วอาจจะมีส่งผลถึงเรื่องสุขภาพตัวคุณเองด้วยที่เขาส่งผลมาให้เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับบ้านคุณเลย
ค่ะ ค่ะเราจะแก้ไขโดยการใช้กระจกหัวสิงได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ช่วยได้ครับกระจกหัวสิงน้ำเต้านี่ช่วยได้หมดครับ
ช่วยได้นะคะไม่ต้องย้ายไม่ต้องถึงกับย้ายบ้าน
ช่วยได้แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
ใช้กระจกหัวสิงแล้วก็น้ำเต้า
คือการย้ายบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ทางออก
ค่ะ
คือทุกบอกผมบอกว่าบ้านทุกหลังเนี่ยอย่างเราได้รับเชิญไปเนี่ยเราจะไม่เคยบอกให้เราไม่มีคนไหนนะที่เราบอกให้ย้ายบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าบ้านทุกหลังเนี่ยเราจะรู้ที่มาที่ไปเราจะรู้ที่ผิดว่ามันผิดตรงไหนถ้ามันผิดตรงนั้นเราก็ต้องแก้ตรงจุดนั้น
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าบ้านเราผิดมันไม่มีบ้านหลังไหนผิดขนาดร้ายแรงที่จะต้องออกทั้งบ้าน
ค่ะ
นอกจากว่าคุณยกพื้นขึ้นมาสูงมากเลยเนี่ยอันนั้นเราต้องทุบคุณต้องย้ายไหมไม่ต้องย้ายแต่คุณถ้าคุณทุบคุณก็ต้องทุบพื้นแค่นั้นเองแต่บางคนไม่อยากทุบพื้นไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากทุบพื้นก็ใช่ทุกอย่างมีทางแก้ถามว่าคุณเจออย่างนี้มาคุณเอากระจกน้ำเต้าไปแก้คุณก็แก้ได้
คือทุกอย่างก็มีทางแก้ไขได้ ค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะถามเข้ามาค่ะว่าบริษัทเป็นกระจกล้อมรอบมีผลอะไรไหมคะ
ล้อมรอบล้อมรอบแบบไหนถ้าล้อมรอบภายในตัวที่ทำงานเลยอันนี้ก็ <coughs> อาจจะมีผลแบบทำงานแล้วอาจจะ พนักงานอาจจะ เล่นกันมากขึ้น อาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นจะไม่ค่อยทำงานแต่ถามว่าถ้ากระจกล้อมรอบตัวอาคารเลยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไรส่งผลดี
อืม ค่ะแล้วมาพูดคุยสายสดกันบ้างนะคะตอนนี้ผู้โชคดีอยู่ในสายพร้อมกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ณัฐวรดีค่ะ
คุณณัฐวรดีนะคะโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
นครปฐมค่ะ
จากนครปฐมวันนี้จะสอบถามอาจารย์ธนวันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณณัฐวรดี
ห้องนอนนะคะ
ห้องนอนค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะอาจารย์
มีของมีภาพดูไหมคะของอาจารย์เพราะนี่คุยที่บริษัทไม่ดูทีวีดู
ครับครับได้ครับเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ภาพครับ
มีค่ะ
ค่ะบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ
ค่ะ
นี่ตอนห้องนอนแถบถ้าห้องนอนแถบตะวันออกเนี่ยจะเป็นนอนกับลูกสาวสองคนนะคะอาจารย์
ทางฝั่งตะวันออก
เห็นห้องนอนและห้องนอนตัวเองกับห้องนอนลูกนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คู่อันนี้แต่งงานแล้วถูกไหมครับ
แต่งงานแล้วสามีนอนทางทิศตะวันตกอีกแถบหนึ่ง
เข้าใจตอนนี้ผมเห็นภาพอยู่
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมเห็นภาพอยู่ตอนนี้คือลูกที่คุณนอนเนี่ยห้องนี้นอนมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ประมาณ3 ปี
3 ปี
ค่ะ
3 ปี3 ปี3 ปีนอนตำแหน่งนี้เลย
ค่ะตอนแรกนอนหันเท้ามาหน้าบ้านแต่พอดูรายการอาจารย์ก็เลยหันเท้าไปทาง ทิศตะวันตกแทน
ค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนนะคะเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณเดือน
เพิ่งเปลี่ยนในประมาณเดือนหนึ่งหันเท้าไปหน้าบ้านสุขภาพไม่ดีนะตอนที่ผ่านมาและตอนนี้นอนกับลูกสาวลูกชาย
ค่ะ ลูกสาวสองคนค่ะ
นอนด้วยกันหมดเลย
นอนด้วยกันหมดเลย
อ๋ออย่างนั้นลูกสาวจะกลายเป็นลูกชายทันทีเลยนะถ้านอนตำแหน่งเนี้ยณปัจจุบันนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งย้ายมาแค่เดือนเดียวเลยยังไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแนะนำให้กลับหัวนอนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะ
กับหัวนอนไปอีกฝั่งก็ต้องเป็นทิศตะวันตกเหรอคะ
ค่ะ
ใช่คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าทิศหน้าบ้านคุณทิศอะไร
ทิศใต้ค่ะอาจารย์
หน้าบ้านทิศใต้ถ้าอย่างนั้นกลับมานอนทิศตะวันตกครับ
หมายถึงย้ายห้องเลยเหรอคะมานอนแทนห้อง
ไม่ใช่ครับเอาเฉพาะเตียงครับ
มันไม่มีเตียงเป็นฟูกเป็นที่นอน
ก็เอาฟูกนะครับหันหน้าอีกหันหัวนอนมาอีกฝั่งหนึ่ง
หันหัวนอนมาอีกฝั่งมันก็จะกลายเป็นตรงประตู แต่ใช้ผ้าม่านบังได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ถ้าบอกว่าหันมาตรงประตูงั้นฟูกที่นอนคุณอยู่ที่เดิมเลย
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งนอนเดิมเลยที่นอนคุณอยู่ตำแหน่งเดิมเลยแต่คุณแค่กลับหัวนอนแค่นั้นเอง
ค่ะ กับหัว
เข้าใจไหมครับ
ปลายเท้าก็จะไปทิศตะวันออก
เท่ากับปลายเท้าคุณมีที่ยึดแล้วคุณยึดกำแพงถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
มันแต่ตรงทิศตะวันออกหัวนอนตอนนี้มันเป็นประตูนะคะเห็นเป็นประตูนะคะอาจารย์แต่ประตูไม่ได้ใช้ก็เป็นอะไรไหมคะ
ประตูไม่ได้ใช้แล้วคุณกั้นม่านปิดหรือเปล่าล่ะ
ประตูไม่ได้ใช้แต่กางมุ้งนอนไม่ได้กั้นม่านค่ะกั้นม่านปลายเท้า
กางมุ้งนอน
อ๋อถ้ากั้นม่านถ้ากางมุ้งนอนก็จบเลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มี
ไม่มีปัญหาแต่กลับหัวนอนอย่างเดียวครับ
ปัญหาใช่ เพราะที่บ้านกั้น ที่บ้านกางมุ้งนอนทุกคนเลย
โอเคอย่างนั้นสุขภาพดี
ค่ะ
สุขภาพดีแต่
อาจารย์คะแล้วอย่างห้องนอนถ้าแยกห้องนอนกับสามีนี่มีปัญหาอะไรไหมคะเพราะว่าตอนคลอดลูกก็เลยแยกตอนลูกอ่อนๆไม่อยากกวนเขา
อ๋อ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็อยากจะกลับมานอนเหมือนเดิมแล้วคือนอนลูกสาวคนโตเขาอยากนอนชั้นล่างนี่จะได้ไหมคะอาจารย์
นอนชั้นล่างเหรอ
เพราะบ้านมันเป็นบ้านสองชั้นน่ะ
เออเราไม่ให้นะถ้าให้ลูกนอนชั้นล่างเราไม่ยอมนะ เราไม่ยอมให้นอนเพราะว่าไม่งั้นคุณจะคุมและดูแลลูกไม่ได้
เอาเป็นนอนชั้นล่างช่วงหน้าบ้านก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้ก็คุณนอนชั้นบนแล้วลูกนอนชั้นล่างอ่ะคุณจะดูแลลูกได้ยังไงล่ะคุณจะคุมลูกได้เหรอ
แล้วถ้าเราไปนอนชั้นล่างด้วยแต่เราอยู่ด้านหลังให้ลูกอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ได้ไหมคะ
อย่างนั้นได้
ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นได้ทุกวันนี้ดูสามีคุณนอนหันหัวไปหน้าบ้านเนี่ยสามีคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่ใช้อารมณ์ รอใครนานเกิน5 นาทีก็ไม่ได้
ค่ะใช่
เออเขานอนหันหัวออกหน้าบ้านนะมันไม่ควรเลยมันผิดมากเลยตรงนั้น ให้เขานอนขวางบ้านนะหันหัวนอนมาทางเดียวกับที่แนะนำเมื่อกี้คือหันไปทางทิศตะวันตก
นอนขวาง ตะวันตกอาจารย์คะแล้วอย่างห้องนอนสามีนี่เขาอยู่ถูกทิศไหมเป็นทิศ ถูกเอ้ยถูกหลักไหมคะต้อง
ก็นี่ไงครับที่ผมกำลังบอกว่าให้หัวนอนของห้องสามีให้ย้ายไปทางทิศตะวันตกไงเตียงนอนเขาอ่ะ
อ๋อเฉพาะหัวนอนได้ไม่ต้องย้ายห้องใช่ไหมคะ
ใช่หัวนอนได้ไม่ต้องย้ายห้อง
อ๋ออย่างนี้ถ้าดิฉันย้ายกลับไปนอนกับสามีก็คือหันหัวไปที่ตะวันตกเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับเหมือนกันครับ
แล้วส่วน ลูกสาวคนโตก็นอนห้องเดิมทิศตะวันออกเหมือนเดิมแต่หันหัวมาทิศตะวันตกเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คืออย่างนี้
ค่ะ
ผู้ชายนอนหันทางทิศตะวันตกไม่ได้ต้องกลับมาตะวันออกอีกฝั่งหนึ่งเลย
ผู้ชายต้องหัน
เพราะเมื่อกี้ เรากำลังมองสับสนอยู่กับรูปภาพสองรูป
ค่ะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยหันตะวันตกได้คือหันขวาถูกไหมครับ
หันทิศตะวันตกคือ
หน้าบ้านทิศใต้ใช่ไหม
หน้าบ้านทิศใต้
ให้ลูกสาวหันตะวันตกคือทางขวามือ
หันทิศตะวันตก
นะครับ ใช่ คือกลับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์คืออยู่ห้องเดิมใช่ไหมคะแต่กลับหัวนอนเฉยๆ
ใช่เอาอย่างนี้คือทั้งสองห้องอยู่ห้องเดิมทั้งสองห้องอยู่ห้องเดิม
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้
ห้องลูกสาวที่คุณนอนอยู่ปัจจุบันกลับหัวนอนกลับหัวนอนอย่างเดียวกลับหัวนอนมาทางทิศตะวันตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะนี่คือกลับหัวนอนอย่างเดียวคือห้องลูกสาวส่วนห้องสามีคุณเนี่ยกลับหัวนอนเหมือนกันแต่ให้หันมาทางทิศตะวันออก
ค่ะ อ๋อได้ได้
ถ้าคุณยืนในบ้านคุณมองออกหน้าบ้านอ่ะหัวนอนของสามีอ่ะจะหันทางซ้ายมือแล้วแต่ณตอนนี้เขาหันหัวออกหน้าบ้านอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ถ้ายืนอ๋อถ้ายืนหันหน้ามาด้านซ้ายหัวนอนสามีอยู่ซ้ายมือ
แบบนี้ถูกไหมคะอาจารย์
นี่อันนี้ห้องสามีถูกต้องอันนี้ห้องลูกสาวถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
คือกลับหัวนอนกลับหัวนอนอย่างเดียว
เพราะว่าอันนี้เป็นกลางเป็นมุมแล้วก็เอาเท้ายึดไว้กับกำแพงตามที่อาจารย์บอก
ถูกต้องครับเหมือนเดิม
ถูก
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อาจารย์คะแล้วอย่างถ้าเรานอนคู่กับสามีเนี้ยสามีต้องอยู่ซ้ายมือเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องติดตามรายการเรามาตลอดแน่ๆ
อ่า
ใช่ติดตามอยู่
ขอบคุณมากนะคะคุณสุพี
ครับผม
ค่ะ
คุยคุณนัทวรดีนะคะ ค่ะ
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
อ่า
ยังค่ะ มีอะไรจะสอบถาม
ยังไม่หมด อาจารย์คะเท่ากับว่า ลูกสาวนอนหันหัวมาทิศตะวันตกสามีนอนไปทิศตะวันออกก็คือหันหัวสองด้านชนกันว่างั้นเถอะถ้าคนละแถบคนละมุมบ้านเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะ
แต่ถ้าจะให้ถูก100%เลยนะ
ค่ะ
คุณกลับห้องเลยทั้งสองฝั่ง
จากยังไงนะคะ
คุณกลับห้องกันไงห้องสามี
สลับห้องกัน
สามีไปนอนห้องลูกสาวลูกสาวมานอนห้องสามี
ได้แล้วเรื่องการหันหัวนะคะ
เหมือนเดิม
สามีหันมาทิศตะวันตกเข้าไปนอนห้องลูกสาว
ใช่ครับถ้าให้ผมอธิบายเนี่ยคือณตอนนี้ถ้าคุณยืนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
คุณหันหน้าออกหน้าบ้าน
ค่ะ
ห้องลูกสาวอยู่ซ้ายมือถูกไหม
ค่ะใช่
อันนั้นคือคุณได้ห้องมังกร ห้องมังกรเนี่ยถ้าผู้ชายนอนจะถือว่าดีมาก100%แต่ถ้าคุณอยู่ห้องมังกรแล้วคุณให้เสือไปนอนเนี่ยมันได้แค่ 90 แต่เหมือนกับสามีคุณเหมือนกันสามีคุณอยู่ห้องเสือแต่นอนตำแหน่งมังกรก็ได้แค่90 แต่ว่าถ้าทั้งสองห้องเนี้ยถ้าสลับห้องกันเลยคือให้ลูกสาวมานอนฝั่งเสือของเขาโดยตรงเขาได้100%และสามีคุณนอนฝั่งมังกรและย้ายกลับไปฝั่งมังกรของเขาเองก็คือได้100%เหมือนกันครับ
อ่า อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดไว้เหมือนกันว่าจะย้ายเพราะดูรายการอาจารย์ก็คิดว่านอนผิดแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าลูกสาวไปนอนห้องนอนสามีนี่ต้องหันหัวมาทิศตะวันออกบอกคะ
เหมือนเดิมครับห้องกลับหัวยังไงก็ต้องกลับหัวหัวนอนยังไงก็ต้องกลับหัวแน่นอนครับ
อ่า อาจารย์คะแล้วอย่างด้านล่างชั้นล่างน้องชายเขาจะนอนอยู่ชั้นล่าง
เมื่อกี้ลูกสาวไม่ได้หันหัวไปทางทิศตะวันออกนะ ลูกสาวหันหัวไปทางตะวันตกนะ
ค่ะถ้าเกิดนอนห้องเดิมหันไปทิศตะวันตกแต่ถ้าย้ายห้องนี่ต้องตกเหมือนเดิมอะคะ
ใช่
คือถ้าลูกสาวย้ายห้องไปนอนห้องสามี
ไม่ใช่ครับ คืออย่างนี้ณปัจจุบันตอนนี้ลูกสาวคุณหันหัวไปทางตะวันออกอยู่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ผมกำลังบอกว่าให้ลูกสาวคุณหันหัวไปทางทิศตะวันตก
ถ้านอนห้องเดิมเนี่ย ไม่อาจารย์ค่ะคือถ้าอาจารย์บอกให้สลับห้องเนี่ยถ้าสมมติ
สลับห้องก็ต้องย้ายหัวเตียงเหมือนกันครับ
ถ้าลูกสาวสลับห้องไปอยู่ห้องสามีเนี่ยต้องหันหัวทิศไหนคะ
ตะวันตกครับ
โอเค
ค่ะ
อ่าตอนตกเหมือนเดิมถ้าย้าย
เข้าใจตรงกันเนาะนะคะคุณนัทวรดี
ค่ะ
ค่ะมีในส่วนไหนจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
แล้วอย่างน้องชายนอนชั้นล่างเนี่ยค่ะนอนชั้นล่าง มีอาจารย์มีภาพชั้นล่างไหมคะ
ถ้าบอกว่าน้องชายนอนชั้นล่างเนี่ยผมจะบอกเลยว่าน้องชายคุณใหญ่มากนะ
ค่ะ
เออ
อาจารย์ดูภาพนี่เป็นภาพที่มีโอ่งน้ำหน้าบ้านเหรอคะเพราะตอนนี้อยู่บริษัทไม่มีโทรทัศน์ดู
เดี๋ยวนะภาพชั้นล่าง
ไม่มีแปลนชั้นล่างอะค่ะคุณนัทวรดี
ชั้นล่างมีแปลนไหมคะ
รู้สึกว่ายังไม่มีภาพแปลนของชั้นล่างมานะครับ
ไม่มีแล้วมีภาพ หน้าบ้านไหมคะ
คืออย่างนี้มันมีปัญหาตรงที่ห้องนอนชั้นล่างแล้วเป็นยังไงนะ
ชั้นล่างอาจารย์มีเห็นภาพที่โอ่งหน้าบ้านใบใหญ่ๆไหมคะ
เรายังไม่เห็นภาพนะ
พอดีตรงนี้ยังไม่ได้รับภาพมาค่ะคุณนัทวรดี
สรุปแล้วน้องชายเขานอนชั้นล่างนะคะอาจารย์ชั้นล่างแถบตะวันออกเหมือนกันเป็นห้องแถบตะวันออกห้องแรกเลย
อ่าฮะ หันหัวไปตะวันออกใช่ไหม
ไม่ห้องนอนเขาอยู่แถบซ้ายมือนะคะถ้ายืนหันหน้ามาหน้าบ้านห้องนอนน้องชายจะอยู่ซ้ายมือ
อ่าฮะ
ซ้ายมือทีนี้จะถามว่า ออกจากห้องนอนน้องชายอ่ะมันจะมีอีกห้องหนึ่ง
อือฮึ
ทีนี้ดิฉันสามารถไปนอนได้ไหมหลังห้องน้องชาย
อ๋อหลังห้องน้องชายนอนได้ไม่ใช่ปัญหา
ได้นะคะอ่า
นอนได้ถ้าหลังห้องน้องชายคืออยู่ชิดหลังของเขาใช่ไหม
ใช่อยู่ที่
ไม่อย่างนั้นทุกวันนี้น้องชายคุณน่ะถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยว่าเขานอนข้างล่าง
คือเพิ่งสร้างเสร็จยังไม่ได้เริ่มนอนเลยต่อเติมตอนนี้
อ๋อยังไม่เริ่มนอนแต่ว่าถ้าเขามานอนเมื่อไหร่มันจะเป็นอย่างที่เราบอก
อ่า
อ่าฮะ
แล้วน้องชายเขานอนแต่เขาหันหัวไปหน้าบ้านสิคะอาจารย์
โอ้ยเหมือนกันเลยทุกวันนี้น้องชายกับสามีคุณนั่งทะเลาะกันอยู่ทุกวันกันสองคน
ห้องมันแคบไงเขาก็เลยจำเป็นต้องหันถ้าหันมาทางทิศตะวันต้องให้หันไปทิศตะวันออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผู้ชายหันตะวันออกครับ
ค่ะ แล้วถ้าดิฉันนอนหลังห้องน้องชายไปแล้วคะต้องหันทิศไหน
ก็เหมือนกันครับตำแหน่งเดียวกัน
เหมือนกันตะ วันออกเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างป้ากับแม่นี่นอนชั้นบน
เห็นเมื่อกี้เห็นห้องนอนชั้นบนเนี่ยของเจ้าบ้านน่ะผู้ใหญ่นอนน่ะเขาหันหัวไปหลังบ้านปลายเท้าหันออกหน้าบ้านนี่สุขภาพเขาจะไม่ดีนะให้เขานอนขวางบ้านแล้วกันนะจะซ้ายขวาได้หมด
ค่ะ ใช่ใช่ บอกเขาแล้วค่ะอาจารย์เขาไม่เชื่อเนี่ย
อืม
ค่ะยังไงลองไปปรับใช้ดูนะคะคุณนัทวรดีเข้าใจตรงกันแล้วยังไงติดตามรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้ามีปัญหาข้องใจอะไรเดี๋ยวเตยจะส่งสายให้พูดคุยกับทีมงานต่อหลังไมค์นะคะ
แม่บอก อ่าค่ะ ใช่ เดี๋ยวค่ะ คุณเต ยอีกสักเรื่องไม่ได้เหรอคะห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำทำไมครับ
ห้องน้ำค่ะ
ห้อง น้ำอยู่หลังบ้านนะคะนอกบ้านเนี่ยถูก
ไม่
ค่ะ
ปิด
ไม่เป็นไรครับถ้าอยู่หลังบ้านยังให้ได้ครับ
อยู่หลังบ้านแต่อยู่ไปนอกบ้านเลยนะคะต่างหากเลยแยกไปเลย
อ่าฮะ อ่าแล้วในบ้านไม่มีห้องน้ำเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ก็ถ้าแนะนำให้สร้างห้องน้ำภายในตัวบ้านชั้นล่างอีกห้องหนึ่งจะดีมากครับ
เหรอคะ
ครับผม
แล้วหันหน้ามาหน้าบ้านด้วยค่ะห้องน้ำอ่ะ
หันข้างครับ
ต้องหันข้างใช่ไหม
ประตูด้านข้างค่ะ
ประตูหันด้านข้างครับ
โอ้แต่ทำไปแล้วมีอะไรแก้ได้ไหมคะเอามูลี่อะไรมาปิดได้ไหม
ไม่มีครับธรรมชาติยังไงคุณขอกับธรรมชาติไม่ได้ขอกับผมครับ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงก็ต้องทำครับ
ข้อเสียคือเก็บเงินไม่อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะโหเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเยี่ยมมากยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนัทวรดีขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดี
ทั้งเบรกนี้ป่านนี้สบายใจไปแล้วค่ะอาจจะมีข้อข้องใจเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะยังไงโทรเข้ามาร่วมรายการกับเราใหม่จริงดูเหมือนใจร้ายเลยนะไปตัดบทกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
<laughs> แต่รายการเรามีเวลาจำกัดจริงๆค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะกลับมาพูดคุยสายสดรวมไปถึงตอบคำถามทาง SMS กันต่อค่ะช่วงหน้าค่ะ